สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ USDT ใน OKX ให้ได้ทราบกันนะคะ USDT คืออะไร Tether USDT เดิมเรียกว่า Realcoin เปิดตัวในปี สองพันสิบสี่ โดย Brock Pierce Reeve Collins และ Craig Sellers USDT เป็นเหรียญที่มีเสถียรภาพบน Ethereum ซึ่งควรจะตรึงและหนุนไว้ที่ดอลลาร์สหรัฐ โทเค็น USDT ช่วยให้ผู้ใช้สามารถทำธุรกรรมด้วยความเสถียรเหมือนคำสั่งในตลาดคริปโตที่มีความผันผวน ผู้ใช้สามารถซื้อ USDT และขายหรือแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลได้ โดยไม่ต้องกังวลกับความผันผวนของราคาของสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วไป นอกจากนี้ USDT ยังเป็นสินทรัพย์หลายบล็อกเชน มีให้บริการบนบล็อกเชนชั้นนำ เช่น Ethereum Solana Tron Algorand Avalanche Simple Ledger Protocol ของ Bitcoin Cash อี โอ เอส Liquid Network Omni และอีกมากมาย กลไกการรักษาเสถียรภาพราคาของ USDT ทำให้เป็นตัวเลือกเหรียญเสถียรที่ได้รับความนิยมในหมู่เทรดเดอร์สกุลเงินดิจิทัล ซึ่งมีวิธีที่สะดวกในการทำธุรกรรมดิจิทัล โดยไม่ต้องกังวลกับความผันผวนของราคาและมูลค่า สกุลเงินดิจิทัลหลักทั้งหมดมีคู่การซื้อขายกับ USDT ดังนั้นคุณจึงสามารถเข้าถึงธุรกรรมที่มีสภาพคล่องสูงได้หากคุณซื้อ USDT